สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา preview ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับแน่นอนว่าไฮไลท์อยู่ที่เป็นการคุมทีมชั่วคราวของรุดฟานนิสเตลรอยนะครับในการพาปีศาจแดงเนี่ยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ต้องกู้สถานการณ์กลับมาให้ได้นะครับแม้ว่าในถ้วยคาราบาวคัพกลางสัปดาห์เนี่ยเรียกความมั่นใจมาได้แล้วนะครับสำหรับผลงานของปีศาจแดงในลีกเกมที่ผ่านมาไม่ดีนะครับเก้านัดในชนะได้เพียงสามนัดมีสิบเอ็ดแต้มอยู่ที่สิบสี่ของตารางนะครับสภาพทีมเนี่ยก็ตัวเจ็บหน้าเดิมๆนะครับแต่ว่าเรียกความมั่นใจมาได้นะครับในการคุมทีมลงนัดแรกเป็นการชั่วคราวของรุดฟานนิสเตลรอยด้วยการถล่มเลสเตอร์ในศึกคาราบาวครับห้าประตูต่อสองแน่นอนครับว่าการถล่มนัดนั้นเนี่ยก็น่าจะยึดชุดเดิมจากเกมที่แล้วนะครับตัวเจ็บหน้าเดิมๆนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรพวกบรูโน่แฟร์นันด์สนะครับคาเซมิโร่หรือว่า ทางรัสฮอยลุนเนี่ยก็ยังพร้อมที่จะลงสนามรวมทั้งอเลฮันโดกานาโชด้วยนะครับส่วนทางเชลซีของเอนโซมาเลสกาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ดีนะครับแม้ว่าเกมคาราบาวคัพจะแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สอง ตกรอบนะครับแต่ว่านั่นเป็นชุด บี หรือว่าชุดสำรองนะครับภาพรวมทีมชุดหลักเนี่ยก็ที่จะลงเล่นในเกมลีกก็ยังนำโดยพวกโคพาเมอร์นะครับไกเซโดนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยก็ยังทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนะครับจุดสำคัญของเกมนี้คือผู้เล่นตัวหลักของเชลซีชุดนี้ครับได้พักกันหนึ่งสัปดาห์เต็มถือว่าได้พักเยอะนะครับเมื่อเทียบกับ แมนยูที่ต้องบอกว่าขนชุดใหญ่ลงเล่นคาราบาวครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขาดเพียงแค่จอร์แดนซันโชนะครับที่ยืมตัวมาจากแมนยูนั่นนะครับดูผลงานการพบกันในห้านัดหลังสุดที่พบกันเนี่ยต้องบอกว่าสูสีนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยคว้าชนะเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะไปสองจากห้าเกมที่ดวลกันนะครับนอกนั้นก็เสมอสองนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดที่พบกันเนี่ยเป็นเชลซีที่เปิดบ้านเฉือนแมนยูไปได้สี่ต่อสามนะครับส่วนการเจอกันในสองเกมหลังสุดในบ้านของแมนยูโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยแมนยูชนะได้หมดเลยนะครับมีเกร็ดที่น่าสนใจมาฝากครับก่อนหน้านี้ทั้งคู่เจอกันในพรีเมียร์ลีกมาแล้วหกสิบสี่ครั้งมักจะจบ ลงด้วยการเสมอยี่สิบหกครั้งนะครับทำให้คู่นี้เนี่ยเป็นการจบด้วยผลเสมอบ่อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะครับแน่นอนสถิติที่เก็บมาเนี่ยบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าสูสีแน่ๆนะครับส่วนการเจอกันในลีกสิบเอ็ดนัดหลังสุดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแมนยูไม่เคยต้องออกจากสนามในฐานะผู้แพ้เลยนะครับแบ่งเป็นชนะห้าแล้วก็เสมอหกก็อย่างที่เรียนไปครับสองเกมหลังสุดเนี่ยแมนยูชนะได้ทั้งหมดด้วยนะครับส่วนสถิติของรุดฟานนิสเตลรอยที่น่าสนใจนะครับกุนซือชั่วคราวของปีศาจแดงพาหากพาทีมเก็บสามแต้มได้นะครับก็จะทำให้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับที่แมนยูเปิดบ้านชนะเชลซีได้อย่างน้อย สาม นัดติดต่อกัน ส่วนชนะของเชลซีครั้งล่าสุดที่บุกมาชนะแมนยูได้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยต้องย้อนไปถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันสิบสาม เลยนะครับ ต้องบอกว่าสถิติที่ผ่านมารวมทั้งข้อมูลต่างๆเนี่ยบอกว่าเกมคู่นี้มักจะสูสี แต่ว่าอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจแมนยูมักจะทำได้ดีนะครับในการเจอกับทางเชลซีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็เชื่อว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเอาชนะเชลซีไปได้นะครับเพราะว่า หนึ่ง เล่นในบ้านด้วย แล้วก็รุดฟานนิสเตลรอยนะครับก็ปลุกใจแมนยูกลับมาได้แล้วนะครับเดี๋ยวติดตามเกมวันนี้ครับ ห้าทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับทางเชลซีครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ